เดี๋ยวเขายังจับยัง โอเค
อุ้ยถ้ามันแข็งป่ะ
นี่เขียงเขียงเขียงเฮ้ย
เดี๋ยวก็เอาไปสับไง
เออได้หั่นออกมาแล้วมาสับ
เดี๋ยวชาชิ่งอันนั้นชาชิ่งจะได้
อ๋อ
วิดีโอ
เนี่ยถ้ากรอบนะโอ้โหนี่อันนี้ดีกว่าไหมนี่ ระวังนี่นะ
โอ้
ระวังโดนนี่ตัวนี้ตัวนี้มันเป็น เออ ถ้ากรอบนะโอ้โหสุดยอดเลย
เอาแต่หนังก่อนใช่ไหม
มันไม่กรอบ
ช้างเอาอันนี้จ้ะทำได้เลย ไหนนะ
อืมเนื้อไปทอดกระเทียมพริกไทย
ไม่เหี่ยวแล้ว มันต้องกินกับหนังด้วยกินกับไอ้นี่ด้วยมันถึงจะอร่อยไหม
อืมใช่หนังมันกินธรรมดาเนี่ยมันต้องกรอบเพราะว่ามันห่อมามันเลยเป็นไอ มันเลยไม่กรอบ
มันต้องกรอบเนาะ
ใช่ มันต้องเป็นอย่างนั้น อันนี้สั่งเข้ามาให้เหรอ มันห่อพลาสติกมา ระวังมือ โอ้ยมีอะไรไหมเนี่ยมีช้อนไหมเนี่ย
เอาอันนี้มาให้ใส่
มีช้อนมาช้อน
เอาอะไร
ช้อนช้อน
ช้อน มานี่ช้อน หี ช้อนมานี่
โอ้ยเนี่ยเอาทอดกล้วยดิใครทอดกล้วยเป็น
อ้าว ให้ใส่ไหนวะ
อยากกินอีกแล้วสิน่ะ
อยากกินทอดกล้วย
นั่น
ไม่เอามาใส่
อยากกินตลอด
อยากกินตลอด
โอ้ยอยู่นู่นซื้อมาทอดกินเองเนี่ย
อยากกินอะไรวะเดี๋ยว
ใจเย็นๆกินไปทีละอย่างก่อนใจเย็นเดี๋ยว
กล้วย กล้วยแขก
ไอ้มาเนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ย
อิ่มแล้วก็ อันนี้น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
อ๋อไม่รู้
อันนี้น้ำจิ้มอะไรเนี่ย
น้ำจิ้มหมูนี่ไง
อ๋อเหรอโอ้โหมันหวานไปเปล่าวะ
หวานไหมอาชิมไหม
ดูกลิ่นมันรู้เหมือนน้ำจิ้มมะม่วงเลยว่ะ
เออน่าคนสับเลยเดี๋ยวไปให้
เหมือนน้ำปลาหวานเลย
อืม
คนสับใส่
เนื้ออยู่นะ
เออเนี่ยสับใส่
เอามาอีกอันนี้ช่วยนะ เพราะว่า ก็บุฟเฟ่ต์ใครจะกินมาเลย
น้ำจิ้มหวานว่ะ
พวกเราอ่ะ
เออ
มันจิ้มน้ำจิ้มมะม่วงเลยว่ะ
ทำไม มันต้องน้ำจิ้มเราอ่ะน้ำจิ้มเราอ่ะตำกระเทียมหมูกระเทียมเฮ้ยไอ้
อืม อืม อุ้ย
จิตอะไรวะ น้ำพริกกระเทียมอ่ะ น้ำจิ้มเราอ่ะไป
เนี่ยตะเกียบไม่มีให้เขามันไม่ใช่
ตะเกียบตะเกียบมาตะเกียบมา
ตะเกียบไม่มี
ตะเกียบ
ที่หายแล้วกู
ตะเกียบไหนอะเซเว่นโลตัสไปซื้อมาเลย
มีเดี๋ยวใจเย็น เฮ้ยมันมีช่อมอยู่เดี๋ยว
ก็มันไม่ถนัดเอ๊ะเข้าใจ
เขา คน
ฮะ
ไหม
ญี่ปุ่นเขากิน
เตรียมมาเตรียมมา
ไม่ได้เตรียม
นั่น
ไอ้นั่น
คน
ไปเอาโลตัสนี่
ซ่อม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 
ไม่ใช่
อยากกินซ่อมไม่เป็น
มึงไม่เข้าใจอีกแล้วเขาใช้ตะเกียบ ไม่ต้องใช้
มอไซค์ไอ้เต้ยอยู่ไหน
ใครใช้ได้ไปเอามามาไว
อืมไม่ ไม่ไม่
อืม
น่ะลูกน้องลูกหลานนะใช้มันโอนไปซื้อตะเกียบมาลูก
ใช่ใช่ตะเกียบมามัด
ไป ให้ตังค์มันไปให้ตังค์ไป
มัดหนึ่งเอามาสำรองไว้
ไอ้ที่คงทำไมไม่พอเลยวะ
คือเราใช้ได้แต่เขาว่าใช้ไม่เป็นเขาใช้ตะเกียบคล่องกว่า
สวัสดีค่ะ
ไปซื้อตะเกียบมาลูกไป
ไอ้จอย